นะไม่ใช่ที่เขาไปเข้าใจว่าพระอนาคามีตายแล้วนะไม่กลับมาเกิดอีก นะถ้าแปลแบบนั้นนะ อาตมาก็ ไม่อยากเป็น <laughs> อาตมาก็ไม่เป็นอ่ะนะคือถ้าไปแปลว่าพระอนาคามีตายตาย ตายทางร่างกายตายเน่าเข้าโลงแล้วไม่กลับมาเกิดอีกเอออย่างอย่างนั้นอาตมาก็ยังไม่เป็นนะ อาตมาไม่ไม่เอาด้วยอ่ะ นะไม่เป็นพระอนาคามีแบบนั้นนะ อ่าแบบนั้น อ่าแต่อาตมาจะมาเป็นอะไร มาเป็นอนาคามีแบบนี้แหละแบบปัจจุบัน อนาคามีแบบชาติหน้า ตายแล้วไม่กลับมาเกิดอาตมา ไม่เป็น แต่อาตมาจะมาเป็นแบบนี้ดีกว่ามาเป็นอนาคามีชาตินี้ คือคำว่าไม่เวียนกลับหมายถึงเราไม่เวียนกลับไปสู่โลกียะแล้ว ไม่เวียนกลับไปสู่โลกอบายแล้ว ไม่เวียนกลับไปสู่โลกปุถุชนแล้ว นี่คือความหมายของคำว่า ไม่เวียนกลับหรืออนาคามี คือไม่เวียนกลับไปสู่ โลกียะ ไม่เวียนกลับไปสู่ กามละท่านไม่มีกามละท่านพ้นกามละ ใครจะมายั่วย้อมมอมเมา อะไรท่านอย่าง ท่านก็ไม่มีกามละ ท่านไม่มีพยาบาท ความโกรธท่านก็ไม่มีแล้ว นี่คืออนาคามีตอนเป็นๆ เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้